ทางเข้าไปเขื่อนน้ำอูนระยะทาง สิบ กิโลเมตรนะครับ เป็นเส้นทางที่ ตัดเข้าไปตาม คลองส่งน้ำออกมาจากเขื่อน น้ำอูนนะครับ ระยะทาง สิบ กิโลเมตร เป็นหนทางลาดยาง ครับวันนี้แวะเข้ามาที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา น้ำอูนนะครับสำนักงานชลประทานที่ห้า กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เขื่อนน้ำอูนมาเช็คอินกับป้ายเขื่อน น้ำอูน นิดหนึ่งครับมุมนี้ครับว้าว แจ๋วแจ่มจรัสเลยนะครับ แอดเขื่อนน้ำอูน ที่ ชายฝั่งของเขื่อนก็มี ชาวบ้านนำวัวมาเลี้ยงนะครับ มาถึงแล้วครับเขื่อนน้ำอูนครับผม ถึงสัญลักษณ์ของเขื่อนที่เขาถ่ายลงโชว์ก็คือตรงนี้นะครับ อืม นี่คือบริเวณหน้าเขื่อน เป็นเขื่อนที่กั้นลำน้ำอูนนะครับ ก็ ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับแต่ผลิต ไฟฟ้าไม่ได้นะครับ เป็นเขื่อนเพื่อการเกษตรเท่านั้นเองนะครับ ป่าไม้ด้าน หน้าเขื่อน เขียวขจีเลยนะครับครับ เป็นเขื่อนคันดิน เพื่อการเกษตร บ่ายคล้อยแล้วก็จะหาที่พักกันสำหรับวันนี้นะครับ พักผ่อนกันไปเที่ยวกันทั้งวันเลยวันนี้ครับ เที่ยวหาดเที่ยวเขื่อน ก็ดี วันนี้ไม่ได้ขึ้นภูเขานะครับ ไม่ขึ้นภูเขาก็ได้เหงื่อเลยนะครับวันนี้แดดร้อนมาก ตอนนี้อยู่ที่สันเขื่อน สันเขื่อนน้ำอูนนะครับ ครับหาที่พักที่ สกลอีกสักคืนหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้เช้าให้เดินทางไปนครพนม ค่ำคืนนี้ก็คงจะ พักที่สกลนครอีกสักคืนหนึ่ง โอ้ถนนเส้นนี้ รถเยอะเลยนะครับเป็นถนนเส้นหลัก เรียกว่าถนนหมายเลข ยี่สิบสองนะครับ หมายเลขยี่สิบสองอุดรธานีสกลนคร ครับออกจากเขื่อนน้ำอูนมาก็ยูเทิร์น เพื่อที่จะกลับ สกลนคร ถ้ามุ่งหน้าตรงไปก็เป็นอุดรธานีครับ เป็นถนนเส้นหลักหมายเลขยี่สิบสอง ประกายทอง แต่จะห่างไกลสกลหน่อยหนึ่งสกลอีกสี่สิบเก้ากิโล